ด้อมส้มเงิบโดนตอกกลับ จับผิดพิธาโกหกแล้วสังคมได้อะไร ครั้งหนึ่งก้าวไกลเคยกล่าวไว้ คนโกหกไม่ทำชั่วไม่มี ดิจิตอลฟุตปรินท์ย้อนเข้าตัว จากกรณีที่ผู้ใช้ Facebook ที่ชื่อว่าโอริโอพิริยวัฒน์และก็มีการแท็ก Facebook พิธาลิ้มเจริญรัตน์ได้มีการโพสต์ข้อความพร้อมกับภาพหลักฐานการเรียนทั้งหมดของนายพิธาระบุว่าในฐานะอดีตหัวหน้าห้องมสองห้องยี่สิบห้ากับมสามห้องสามสิบห้าผมโอเพื่อนเรียกเตี้ยกทสองสองเจ็ดหนึ่งแปดทิมพิธาเรียนอยู่กับผมขึ้นแปรอักษรร่วมกันเป็น บี ซี ซี หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ตลอดกาลผมเช็คชื่อนับจำนวนนักเรียนทุกเช้าประเด็นเรื่องไปเรียนต่อเมืองนอกทับซ้อนโกหกขออธิบายตรงนี้เข้าไปเรียนจริงแต่ก็เป็นแบบไปเรียนซัมเมอร์เข้าแคมป์ตามประสาปิดเทอมจนพร้อมก็ไปเรียนต่อต่างประเทศเต็มรูปแบบดังนั้นแยกแยะนะครับจบดราม่านะครับ บี ซี ซี หนึ่งสี่ห้า แต่แม้ว่าจะมีการออกมาชี้แจงหวังที่จะสยบดราม่าให้กับนายพิธาแต่กลายเป็นว่ายิ่งเป็นการซ้ำเติมให้แย่ลงหรือไม่เพราะได้มีการปรากฏหลักฐานที่เป็นคำพูดของนายพิธาเองที่เรียกว่าเป็นการตอบกลับเพื่อนพิธากับคลิปที่ชื่อว่าพูดคุยกับคุณทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์กับประสบการณ์การไปเรียนต่อต่างประเทศเมื่อสี่ปีที่แล้วกับเทียกา Education ซึ่งบางช่วงค่ะพิธาได้มีการเล่าถึงประสบการณ์ที่ตัวเองนั้นไปเรียนต่อที่นิวซีแลนด์บางช่วงบอกว่าในช่วง สิบเอ็ด ขวบมีการร้องไห้ทุกวัน สาม เดือนติดแต่หลังจากนั้นก็คือพอเราเข้าใจชีวิตเพราะเรายังเด็กพอเราปรับตัวได้ปุ๊บเราก็สนิทสนมกับเพื่อนทำให้รู้สึกไม่เกลียดการเรียนแล้วมันทำให้ผมเข้ากับเพื่อนได้ปีนั้นผมไม่กลับเมืองไทยละสองปีมั้งครับที่แม่ตามให้กลับคราวนี้ไม่กลับจากที่สามเดือนแรกร้องไห้อยากจะกลับซึ่งพิธีกรก็มีการถามสวนว่าไปอยู่กี่ปีคะพิธาก็ตอบว่าตั้งแต่ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด ก็เกือบ หก ปีโดยจากการให้สัมภาษณ์ในครั้งนี้พิธามีการเน้นย้ำเวลาอย่างชัดเจนว่าไปอยู่นานถึง หก ปีและไม่มีช่วงใดเลยที่กล่าวว่าไปเรียนซัมเมอร์เข้าแคมป์ตามประสาปิดเทอมดังที่เพื่อนร่วมรุ่นกล่าวอ้างล่าสุดค่ะก็นำมาสู่กระแสโต้เถียงกันในโลกโซเชียลเพราะเหล่าบรรดา เอฟ ซี พิธาก็พยายามที่จะออกมาปกป้องโดยบางส่วนค่ะได้มีการเข้าไปแสดงความคิดเห็นในโพสต์ของเพื่อนพิธาเช่นเพื่อไทยโกหกผิดคำพูดคนทั้งประเทศไม่เห็นเป็นเดือดเป็นร้อนเลยนะจ๊ะอีกคนบอกว่าคำถามแต่ละคนตั้งข้อสังเกตมันทำให้ชีวิตพวกคุณดีขึ้นหรอเนี่ยถ้าจะมีข้อสงสัยกับทุกคนในฝั่งตัวเองก็ด้วยน่าจะดีนะเช่นผ่าอะไรป่วยอะไรอยู่ชั้นไหนตอนบริหารบริษัทแอบเลี่ยงภาษีไหมอีกคนก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าดราม่าเรื่องไรสาระจัดพิธาเรียนที่ไหนไม่รู้ว่าหนักหัวใคร ซึ่งก็โดนคนตอบโต้ไปว่าไม่ได้หนักหัวใครหรอกแต่บอกว่าพ่อส่งเรียนเมืองนอกตั้งแต่อายุ สิบเอ็ด ขวบแล้วจะมาแปลอักษรได้ยังไงสองครั้งและถ้าบอกว่าไปเรียนซัมเมอร์มันก็แค่สั้นๆซึ่งไม่ถึงสองเดือนแน่ๆอีกคนบอกว่าถ้าเรื่องไม่เป็นเรื่องยังโกหกเชื่อจริงหรอครับว่านโยบายรัฐสวัสดิการขึ้นเงินขั้นต่ำ สี่ร้อยห้าสิบ นโยบายสวยหรูทั้งหลายแหล่เขาไม่ได้หลอกเพื่อเอาคะแนนเสียงอีกคนค่ะบอกว่าไม่มีใครจะทำร้ายเธอเท่ากับเธอทำตัวของเธอเองพลาดเองด้วย digital footprint ที่ตัวเองสร้างขึ้นถามว่าได้อะไรจากการขุดครั้งนี้ถ้าเขาเป็นประชาชนทั่วไปที่ไม่มีข้อเกี่ยวข้องใดๆทางการเมืองที่ไม่ใช่นักการเมืองไม่อวดอ้างสรรพคุณเรียกกระแสมวลชนอยากเป็นนายกรัฐมนตรีอยากเป็นรัฐบาลจะมาเปลี่ยนประเทศที่วนเวียนในวัฏจักรการเมืองซ้ำซากเรื่องแซะแบบนี้จะไร้สาระทันทีแต่ในเมื่อความเป็นจริงมันไม่ใช่ไงสิ่งนี้มันสะท้อนโยงมาถึงความน่าเชื่อถือของตัวเขาเองเพราะขนาดชีวิตของตัวเองยังลำดับจำสับสนจริงครึ่งไม่จริงครึ่งสื่อสารให้ดูดีแต่ทำให้คนเข้าใจผิดอีกทั้งเรื่องใบปริญญาสองใบที่ถ้าตรวจสอบแล้วไม่จริงนั่นก็คือการผิดจริยธรรมร้ายแรงทางวิชาการยังไม่นับคดีความหุ้นสื่อที่พอเสียชีวิตไปนานหลายปีไม่โอนออกดันเก็บเอาไว้เองจนเป็นข่าวจึงมีการโอนออกไปเรื่องส่วนตัวยังจัดการไม่ได้เคลียร์ไม่ได้แล้วเพื่อประเทศคนแบบนี้เชื่อใจได้ไว้ใจได้จริงหรือที่จะไม่สื่อสารหรือทำสิ่งใดผิดพลาดอีกนี่คือเหตุผลว่าทำไมจึงถูกขุดทำไม digital footprint จึงวนมาเพื่อให้คนพิจารณาว่าเขาดีมากมายกว่านักการเมืองอื่นๆจริงหรือเรากำลังมองหานักการเมืองรุ่นใหม่ที่น่าเชื่อถือจริงใจหรือเรากำลังเลือกนักการเมืองที่ก็มี ดี เอ็น เอ รุ่นเก่าในตัวแค่อายุน้อยกว่าเท่านั้นเองและอีกคนค่ะบอกว่าครั้งหนึ่งก้าวไกลเคยกล่าวไว้คนโกหกไม่ทำชั่วไม่มีล่าสุดค่ะเพจ Facebook เป่าปุนจุนได้มีการโพสต์ข้อความระบุว่าด้อมส้มถามว่ามาจับผิดว่าพิธาโกหกแล้วสังคมได้อะไรจะเกิดประโยชน์อะไรก็เมื่อครั้งหนึ่งเราเคยจับผิดแท็กซี่สมพงษ์เลือดทหารที่โกหกว่าเก็บกระเป๋าเงินนักท่องเที่ยวได้เป็นแสนๆและได้นำคืนส่งให้เรียบร้อยแล้วก็เหมือนที่สังคมเคยจับผิดนาธานโอมานว่าแต่งเรื่องประวัติชีวิตตัวเองถามว่าสังคมได้ประโยชน์อะไรก็ได้ประโยชน์ตรงที่ว่าสังคมควรจะรับรู้ไว้ไงว่าคนบางคนชอบสร้างนิสัยโกหกเป็นชีวิตจิตใจและเราก็ควรจะระมัดระวังและควรให้ลูกหลานอยู่ห่างจากคนประเภทนี้ไว้ทำให้มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากเช่นเขาคงชอบมนุษย์ผู้มีความคลุมเครือคนโกหกมันก็ต้องโกหกไปเรื่อยๆแหละทั้งๆที่ความจริงมันก็คือความจริงคนแบบนี้รู้ไว้ แต่จะไปจริงใจด้วยคงไม่ได้ค่ะ ถึงจะทำตัวเป็นคนน่าสงสาร ก็ไม่เจอคนรักจริงหรอกค่ะ ถ้าไม่แก้ไขตัวเอง คนโกหกไม่ทำไม่ดีไม่มี จะปล่อยคนโกหกมาเป็นผู้นำชาติให้วิบัติหรือ คุณสมบัติแบบนี้ยังมีหน้าอาสาเสนอตัวเป็นนายกอีกหรือ สังคมได้อะไรจากการมีอยู่ของคนประเภทนี้ล่ะ ไม่คิด หลายคนชอบมองคนที่ภายนอก มองแค่คนพูดจาหวานหู แต่ไม่เคยดูการกระทำ ต่อให้ไม่เคยทำอะไรเลย ทุกวันนี้ก็ยังไม่เห็นเขาทำอะไรที่เป็นประโยชน์เลย ก็ยังชอบ เพราะความหลงและความหลงมันไม่ต้องใช้สมอง อีกคนบอกว่ารู้จักเรื่องเด็กเลี้ยงแกะไหม ยังจะถามว่าสังคมได้อะไร